โอ้โห ต้นอะไรคะเนี่ย
ครับ
ต้นอะไรคะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นเสาเสาบ้านไง
กล้วยครับกล้วยครับ กล้วย กล้วยน้ำว้ายักษ์
อันนี้ที่ อันนี้เราปลูกอีก อ่า กี่ต้นคะเนี่ย
ครับ
แปลงนี้กี่ต้นคะ
แปลงนี้พันเศษๆฮะ
โอ้พันกว่าต้น
ครับผม
พันกว่าต้น
อ่าดูได้เลยครับนี่
ที่ตรงนี้สิบกว่าไร่นะ
ครับสิบกว่าไร่ครับ
หนึ่งไร่ปลูกได้แปดสิบต้น
ครับแปดสิบต้น
แปดสิบต้นแล้วดูต้น
ครับ
อันนี้ปลูกได้ตั้งแต่เดือนอะไรคะ
พฤษภาครับพฤษภาไปปลาย
หกเดือนก็จะออกปลีอีกประมาณสี่เดือนหรือสามเดือน
ฮะฮะประมาณอีกสี่เดือนนะ
โอ้โห ถ้าสี่เดือนก็ต้องสูงกว่านี้เยอะดิ
แน่นอนครับเพราะว่ากล้วยชนิดนี้คือสิบสี่เดือนฮะ
หมายถึงว่าสิบเดือนออกปลี
ครับตั้งแต่ปลูกมาคือสิบสี่เดือนเนี่ยประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนจะเริ่มเป็นปลีนี่เราเพิ่งได้หก
อ่า หก
อ่าหกเดือน
แล้วก็เหลือเวลาอีกสี่เดือนหลังจากตัดปลีแล้ว
ครับสี่เดือนเศษ อืม
เอ่อ ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เครือหนึ่งกี่หวีคะ
ก็ แล้วแต่ละไว้ฮะสิบเจ็ดหวีสิบแปดหวีถึงยี่สิบสองหวี เมื่อยี่สิบสองหวีนี่ไซส์ยังใหญ่กว่ากล้วยทอดตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะเนี่ย
เอาสมมติเอาไว้สักสิบหกหวี
สิบหก สิบเจ็ดหวีนี่คือตอนตัดปีก็จะอยู่ประมาณสี่กิโลกว่าแล้วปีอะที่ตัดทิ้ง
ต่อหวี ต่อหวี
ครับต่อหวี
ต่อหวีสี่กิโล โอ้โห
สี่โลครับเนี่ย
ต่อหวี เอา เอาแค่ สี่โล
ครับผม
ขายหวีละยี่สิบคนแย่งกันตายไหม
ครับผม <laughs>
โอ้โห ธรรมดากล้วยธรรมดามันโลกว่านะ
ครับ
สองโล ขายยี่สิบ
ไม่ถึงฮะทั่วไปไม่ถึงสองโลนะหวีหนึ่ง
อืม อ่ะของ
เนี่ยประมาณสี่โลห้าโลอ่ะ
เอาละ เอาสี่โล
ครับผม
ขายหวีละยี่สิบบาท พอ
อ่าครับ
เอาแค่สิบห้าหวีด้วย
ครับ
ตีเครือละสามร้อย
ครับ
เอาถูกๆเลย
แต่ต้องเป็นเนื้อเยื่อนะไม่แนะนำให้การใช้หน่อโดยการใช้หน่อเนี่ยมันจะติดเชื้อ
แล้วต้องเป็นกล้วย น้ำว้ายักษ์
ครับ
ไร่พัชชาเท่านั้น
ครับผม
นะคะ เอาสามร้อย
ครับ
หนึ่งไร่ปลูกแปดสิบต้นแปดสามยี่สี่
ครับ ครับ
สองหมื่นสี่ตีค่าใช้จ่ายอีกสี่พัน
ครับผม
เหลือสองหมื่น
ครับผม
นะคะ พันต้น
ครับ
พันต้นเอาไปคูณสองหมื่นพันเครือ
ครับ ครับผม
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
สองแสน
ห้าคือเราจะทยอยไว้อ่าต้นใหม่ก็เมื่อตอนเมื่อเรารู้ทิศทางของปลีแล้ว
เอาไว้สักห้าหกต้น
ครับผม อ่าประมาณนั้นห้าหกต้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่ายังไซส์ลูกนะใหญ่กว่ากล้วยทอดทั่วไปตามท้องตลาดแน่นอนรับประกัน
สิบห้าหวีได้
ครับผม
นะคะ โอ้โห มันมันใหญ่ปานนี้
เดินดูได้เลยครับเนี่ยทุกต้นเลยเจ๊
นี่ยังสูงอีกเยอะไหมฮะเนี่ย
ฮะ
ยังสูงอีกเยอะ
ยังสูงอีกเยอะครับก็นี่มีหกเดือนหกเดือนก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันสิบสี่เดือนทั้งหมด แต่อีกสี่เดือนถึงห้าเดือนเนี่ยจะออกปี
อ้าว ปลีเนี่ย กี่โลคะ หัวปี
ปลีที่ตัดแล้วก็ถ้าลำต้นไซส์ได้ขนาดนี้ปลีที่ตัดก็ต้องมีสี่โลกว่านะ
ฮะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดหวี เมื่อเราไว้สิบเจ็ดหวีปุ๊บเนี่ย
ทำ
หัวปีต้องมีสี่โลกว่าครับ
สี่โลกว่า
ครับผม
หัวปีธรรมดาเขาไม่ถึงโลนะคะ
ไม่ถึงครับ
โอ้โห
หัวปีแน่นอนเลยนี่ไซส์นี้ที่เคยปลูกมานะฮะ
นี่นะคะ เรามาดูต้นนี้นะคะ
ดูได้ทุกต้นครับ เท่ากันหมดเลย ทั้งดงครับ ทั้งดง
อ่ะแต่นี้เมื่อการทำงานเป็นไง
ครับก็คือเอ่อหลังจากเรามีงานประจำเสร็จแล้วเราก็มาเปิดน้ำในช่วงที่ว่างหรือว่าอะไรเนี่ยนี่ก็ยังปล่อยแบบรกเลยนะเนี่ย
อืม
ยังรกยังไซส์ขนาดนี้เลยนี่หญ้าทั้งดงเลย
เพราะว่ามันไม่กลัวหญ้าแล้ว
ครับ ไม่กลัวหญ้าแล้วฮะ แต่ก็ต้องกำจัดแล้วก็ให้ปุ๋ยบ้างนะฮะ
อืมเดือน
วิธีการปลูกกล้วยครับผม
เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งครับ
นี่สมมุติว่าคนที่ทำเงินเดือนเนี่ย
นี่ฮะ
สามารถจะปลูกได้ไหมสักร้อยเอ้ยสักพันต้นเนี่ย
โหได้ครับคือเราว่างจากช่วงเวลาเลิกงานแล้วเราก็มาดูแลนะเรื่องหญ้าเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ย แล้วเราติดตั้งแบบสายแบบนี้เราเราสบายอยู่แล้ว เปิดน้ำชั่วโมงสองชั่วโมงก็โอเคแล้วทั้งดงนี่ทั้งสวน
อืม ใช้สลับวาล์วใช้สปริงเกอร์
ครับสลับวาล์วอ่ะ
สปริงเกอร์เล็กๆจิ๋วๆ
ครับผม หลังจากเราเลิกงานแล้วเราก็มาให้น้ำให้ปุ๋ยได้สบายเลย
กลับมาสับสวิตช์ขึ้นน้ำเดิน
ครับผม นี่ครับ
หนึ่งเดือนให้ปุ๋ยเม็ด
ครับผม
หนึ่งเดือนให้ปุ๋ยทางใบ
ครับ
จบ
ครับ คือสายเดียวกันหมดเลยฮะทั้งดงดูได้เลยครับ สนใจพันธุ์ดีๆแบบนี้กล้วยยักษ์แบบนี้ติดต่อที่อาจารย์พัชนีครับ
ค่ะ ไร่พัชชา
ไร่พัชชาครับ เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ว่ามีงานประจำหรือเกษตรกรท่านใดนะฮะนี่เป็นพื้นที่ธรรมดาที่หลังจากเเราเลิกการทำอ้อยมัน แล้วเราก็เลยมาทดลองปลูกกล้วยฮะ
เป็นไงคะทำอ้อยทำมันเป็นไงคะ
โอ้แย่เลยนะ
เป็นไงคะ <laughs>
คือ ปีหนึ่งหักค่าทุนค่าอะไรก็ไม่ไม่เหลือเท่าไหร่ครับไม่เหลือเป็นหนี้นะ
เป็นนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเราเลือกกล้วยนี่เราเหมือนที่เราว่านะฮะคือถ้าเราเว้นนอเว้นอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะโอเคอะ
หัวปีขายได้ไหมคะ
ได้ครับปลีก็ขายได้แน่นอน
อืม ใบขายได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับนี่
โอ้ ต้นดิ ต้น
ดูต้นได้เลยครับไม่ได้เลือกถ่ายเลยนี่
ต้นขายได้นะคะ
ทุกต้น
ต้นเอาไปเป็นอาหารหมูนะ
ครับต้นก็ได้ฮะใบก็ได้ปลีก็ได้ครับ
ต้นนี่เมื่อตัดแล้วนี่สองคนยกไม่ไหวนะ
อ่าเพราะว่านี่อยู่ระยะหกเดือน อีก อีกถึงตัดเครือเนี่ยอีกเจ็ดเดือนหรือแปดเดือนนะดูได้เลยทุกต้น ใหญ่ครับใหญ่แน่นอนครับไม่ได้เลือกถ่ายเลยดูนี่ฮะ นี่หกเดือน สายใหญ่มาก ดูโคนได้เลยนู่นต้นนู้นเหมือนกันเลยครับ
อืม เห็นไหมคะ อย่างนี้ต้องบอกว่างานง่าย
ครับ ครับผม
รายได้ดี
รายได้ดีคือเป็นอ่าเป็นอ่าอาชีพเสริม
ตลาดมีความต้องการสูง
ครับผม
นะคะ เพราะกล้วยชนิดนี้เนี่ย มันเอ็นมันสี่ชุด ฉะนั้นความหวานความหนึบความนุ่ม
อ่า
ได้หมดนะคะ
ถ้าใครใครเคยทานมะลิอ่องธรรมดาทั่วไป มาทานอ่ากล้วยน้ำว้ายักษ์แล้วจะติดใจ
อืมค่ะ
คือ คุณภาพอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมากกว่าอ่ะ
อ่าแต่นี้มีผู้ท่านผู้ชมทางบ้านถามว่า กล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ยแหละเอาหน่อกับเนื้อเยื่อต่างกันยังไง
ไม่แนะนำหน่อฮะคือคือ ถ้าเราคิดจะทำอ่าการเกษตรเกี่ยวกับกล้วยนะ หน่อเนี่ยจะรู้เลยว่าเราไปขุดที่เกิดบาดแผลนะฮะไม่แนะนำแล้วก็จะติดเชื้อได้แต่เราก็ไม่ห่วงห้ามนะการขุดหน่อแต่คุณไปทำอย่างนั้นแล้วมันก็ เสียหายอะนะ แนะนำเนื้อเยื่ออย่างเดียวแล้วเรามาเว้นเอานะฮะคือเข้าใจนะคือสมมุติว่าเราซื้อมาร้อยต้น เราก็จะเว้น อ่าเว้นหน่อที่สมควรนะนะ
ขนาดว่าอ่าต้นละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
นะ
ท่านก็เอาไว้ได้สี่ปีห้าปีนะคะแต่ถ้าเป็นหน่อเนี่ยนะคะต้องสามปีไปแล้วถึงจะขุดนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อสวนไหนไม่ดูแลดีท่านก็จะ
สี่ห้าปีแล้ว ใช่ เกิดเชื้อโรค
ที่ทำอ่าเกิดหนอนกอ
นอนกอ อ่านอนกอ
นะคะแต่เนื้อเยื่อเนี่ยขนาดอยู่ในห้องแลบเนี่ยจะต้องใส่เสื้อกาว นะคะเราเลี้ยงในวุ้นนะคะมาเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งปี
ใช่ อ่าฮะ
สิบสองเดือนเปลี่ยนวุ้นทุกเดือนแล้วก็
ต้น
ต้องมาอนุบาลจนได้ สี่ถึงห้าสิบ เซนถึงส่งลูกค้านะคะ ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ